อุตสาหกรรมธุรกิจแผงโซลาร์เซลล์ของจีนกำลังจ่อปากเหววิกฤตหนักเข้าไปเรื่อยๆ 7 บริษัทยักษ์ใหญ่ขายโซลาร์เซลล์ขาดทุนรวมกันมหาศาลเป็นประวัติการณ์นะครับกว่า 36,000 ล้านบาทนี่คือพิษสงของสงครามลดราคาชนิดที่ไม่รู้เลยว่าต้นทุนของตัวเองเนี่ยเท่าไหร่กันแน่นะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย SCBX กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย อุตสาหกรรมธุรกิจแผงโซลาร์เซลล์ของจีนกำลังจ่อปากเหววิกฤตหนักเข้าไปเรื่อยๆ 7 บริษัทยักษ์ใหญ่ขายโซลาร์เซลล์ขาดทุนรวมกันมหาศาลเป็นประวัติการณ์นะครับกว่า 36,000 ล้านบาทนี่คือพิษสงของสงครามลดราคาชนิดที่ไม่รู้เลยว่าต้นทุนของตัวเองเนี่ยเท่าไหร่กันแน่นะครับ ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ของอุตสาหกรรมการผลิตแผงโซลาร์เซลล์ตลอดจนอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโซลาร์เซลล์ในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะครับ เรียกได้ว่ามันจากปัญหามันขึ้นมาถึงวิกฤตหนักขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งที่สุดการรายงานของข่าวจากต่างประเทศเนี่ยนะครับก็คือทางด้านนิกเกิเอเชียเนี่ยเขาไปจับตัวเลขของบริษัทยักษ์ใหญ่ 7 แห่งที่เป็นผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนเนี่ยนะครับปรากฏว่าทุกบริษัทเนี่ยขาดทุนกันเป็นแถวๆเลยนะเห็นไหมฮะเนี่ยคือท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าธุรกิจ แผงโซลาร์เซลล์ของจีนเนี่ยนะครับครองส่วนแบ่งตลาดมากที่สุดในโลกเลย ในโลกใบนี้เนี่ยนะครับจีนเนี่ยนะครับ 55% เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่มาจากประเทศจีนนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเอาละเรารู้ครับว่าด้วยว่าจะเป็นเทคโนโลยีต้นทุนการผลิต volume อะไรก็แล้วแต่นะครับจีนเขาครองกับความเป็นแผงโซลาร์เซลล์หรือแผงพลังงานแสงอาทิตย์มาตลอดแต่ปรากฏว่าในแง่ผลประกอบการของผู้ผลิตและในอุตสาหกรรมเนี่ยกลับย่ำแย่จนกระทั่งตอนนี้มาถึงระดับที่สื่อเขาเรียกกันว่าอะไรฮะปากเหวของวิกฤตกันแล้วนะครับดูสิฮะ เร่งผลิตล้นตลาด ทั้งที่รู้ว่าตลาดมีปัญหา และในที่สุดก็ปรากฏว่าเกิดการใช้สงครามราคาแผงโซลาร์เซลล์ และยังถูกบีบโดยมาตรการกีดกันทางการค้าของโดนัลด์ทรัมป์ที่ขึ้นภาษีแผงโซลาร์เซลล์ทั้งจากจีนโดยตรงและประเทศที่เป็นฐานการผลิตโซลาร์เซลล์ให้กับจีนเพื่อสวมสิทธิ์การส่งออกเจอภาษีไป 3,000 กว่าเปอร์เซ็นต์หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยแล้วก็เพื่อนบ้านประเทศไทยเนี่ยโดนเต็มๆทั้งหมดนี้มันบีบเข้าไปทำให้ผลประกอบการของ 7 บริษัทยักษ์ใหญ่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ ขาดทุนมหาศาลในครึ่งแรกของปีนี้เลยนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมดูเนี่ยฮะบริษัทตงเหวยนะครับตงเหวยเนี่ยเป็นผู้ผลิตโซลาร์เซลล์รายใหญ่นะจดทะเบียนในนครเซี่ยงไฮ้เนี่ย ตงเหวยเนี่ยขาดทุนสุทธิเนี่ยนะครับ 22,000 ล้านใน 6 เดือนแรกของปีนี้นะฮะ และการขาดทุน 22,000 ล้านเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 6 เดือนแรกในปีที่แล้วที่ขาดทุน 14,000 ล้านมาเจอ 22,000 ล้านเพิ่มขึ้นอีก 8,000 ล้านบาทนะฮะนี่คือบริษัทตงเหวยนะเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะฮะในผลิตแผงโซลาร์เซลล์ในจีนเนี่ยนะฮะต่อมาครับบริษัทไทรนาโซล่าเนี่ยนะครับ ครึ่งแรกในปีที่แล้วยังมีกำไรนะกำไร 2,300 ล้านแต่ปีนี้กลายเป็นขาดทุน 13,000 ล้านครับ จากปีที่แล้วกำไร 2,000 กว่าล้าน ปีนี้กลายเป็นว่าขาดทุน 13,000 ล้านอ่ะบริษัทต่อไปฮะลองกี่กรีนอินเนอร์จีนี่ก็ของจีนฮะลองกี่กรีนอินเนอร์จีเนี่ยนะครับแม้ว่าการขาดทุนจะลดลงเหลือ 11,000 ล้าน แต่ปรากฏว่ารายได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เพราะเนื่องจากการใช้สงครามราคานั่น เห็นไหมหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับอาถามท่านผู้ชมนะ ระหว่างรถหรือบ้านท่านผู้ชมจะซื้ออะไรมากกว่ากันสำหรับในยุคนี้สมัยนี้นะครับทีนี้ นอกเหนือจากบริษัทผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์จะย่ำแย่ด้วยผลประกอบการที่ขาดทุนมหาศาลแล้วเนี่ยนะครับการใช้สงครามราคาก็เลยทำให้แผงโซลาร์เซลล์ของจีนเนี่ยตกต่ำดำดิ่งมากที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาด้วย คือเหตุผลคือ 1 ผลิตล้นออกมาเกิน อย่างที่ 2 คืออะไรรู้ไหมครับสำนักงานพลังงานแห่งชาติจีนเนี่ยคือเขาติดตั้งระบบการผลิตไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าจากปีที่แล้วอ้าวทีนี้ล้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้แผงโซลาร์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้ามากขึ้นจากปีที่แล้วถึง 2 เท่านะครับนั่นแหละครับก็เลยทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของแผงโซลาร์เซลล์ในจีนเนี่ยดูยับแย่ไปหมดเลยนะฮะและนอกจากนี้นี่นะครับปรากฏว่าไอ้เจ้าแผงโซลาร์เซลล์ พอของมันล้น ใช้พลังงานไฟฟ้ามันเยอะแล้วของมันล้น แล้วปรากฏว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดี และพยายามที่จะใช้ส่งออกมาชดเชยกับรายได้ในประเทศ เนื่องจากว่าเกิดสงครามของราคาเนี่ยนะครับทำให้แผงโซลาร์เซลล์ในจีนเนี่ยนะฮะมีราคาถูกลงอย่างมากจนกระทั่งเหลือ 8.7 เซนต์ต่อวัตต์คือเขาคิดเป็นวัตต์นะครับกลายเป็นว่าราคาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเหลือ 8.7 เซนต์ต่อวัตต์เป็นราคาที่ถูกสุดในรอบ 10 ปีฮะ แต่ผู้บริโภคก็ไม่ซื้อ เพราะเศรษฐกิจจีนก็มีปัญหาล่อแร่อยู่เหมือนกันนะครับหรือตั้งแต่เริ่มทำข้อมูลมาตั้งแต่ปี 2011 เนี่ยไม่เคยเห็นราคาแผงโซล่าในจีนมันถูกแสนถูกขนาดนี้เลยนะฮะและนอกจากนี้อีกนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ธุรกิจแผงโซลาร์เซลล์ของจีนเนี่ยถูกตีกระหน่ำหลายด้านมาก ด้านต่างประเทศเนี่ยเจอภาษีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นกำแพงภาษีโซลาร์เซลล์ชิ้นส่วนโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับโซลาร์เซลล์จากประเทศจีนเนี่ย 3,400% ผมไม่ได้อ่านผิดเลยไม่ใช่340ด้วย 3,400% นะฮะเก็บจากประเทศไหนรู้ไหมเก็บจากประเทศที่ส่งที่ผลิตโซลาร์เซลล์ มาจากประเทศกัมพูชามาเลเซียไทยแล้วก็เวียดนาม ซึ่งเขาตรวจสอบสอบสวนเรียบร้อยครับ4ประเทศนี้เป็นฐานการผลิตให้กับบริษัทสัญชาติจีนที่ทำโซลาร์เซลล์แล้วมาตั้งโรงงานใน4ประเทศนี้แล้วก็ส่งออกเข้าไปในอเมริกา เจอ 3,400% นะครับนี่แหละครับก็เลยทำให้สถานการณ์ของ การใช้สงครามราคาของจีนวันนี้ แม้แต่รัฐบาลกลางเองเขาก็ไม่เห็นด้วยนะฮะและในเคสอย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทราบไหมฮะ มันก็แปลกนะ รัฐบาลมณฑลหรือรัฐบาลท้องถิ่นของจีนเนี่ยนะครับดูเหมือนเขาไม่คุยกับรัฐบาลกลางเท่าไหร่อะคือเขาไม่สนเลยนะตั้งแต่อุตสาหกรรมรถ EV นะครับตั้งแต่เรื่องของบ้านอสังหาริมทรัพย์จนกระทั่งมาถึงแผงโซลาร์เซลล์รัฐบาลท้องถิ่นหรือรัฐบาลมณฑลเนี่ยนะครับถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรตัวดีฮะก็คืออัดเงินอัดมาตรการพยายามที่จะต้องให้มีการผลิตภาคอุตสาหกรรมในมณฑลและท้องถิ่นของเขาเนี่ยให้เหมือนเดิมทั้งที่เศรษฐกิจไม่ดีด้วยเหตุผลที่เขามองว่าถ้าไปชะลอ ถ้าไปตัดลดมาตรการหรือคุมเข้มกับเรื่องการใช้จ่าย หรือไม่สนับสนุนให้เกิดการผลิตอยู่ต่อเนื่อง คนจีนจะตกงาน ทั้งที่รู้ว่าสภาพตลาดมันรับไม่ได้นะฮะและรัฐบาลกลางบ่อยครั้งเนี่ยส่งสัญญาณผ่านทั้งนิตยสารประจำปีของพรรคคอมมิวนิสต์ในการประชุมโพลิตบูโตระดับโอ้โห top ผู้นำ top boot สูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะฮะสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องของสงครามราคาในจีนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อันตราย แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ระบบของธุรกิจและอุตสาหกรรมในประเทศจีนนั้นเสียหาย แต่รัฐบาลท้องถิ่นก็เฉย เมินนะฮะ <laughs> นะครับก็เนี่ยแล้วผลกระทบก็ตีออกนอกประเทศจีนมาถึงอะไรฮะของถูกจีนก็ทะลักเข้าไทย แล้วก็กลายเป็นปัญหากันทุกวันนี้นี่นะครับท่านผู้ชมครับนะฮะนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เนาะ น่ากังวลเช่นเดียวกันนะครับ